ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุดา สอนภักดีค่ะ จะมานำเสนอดารา ดาราที่ชื่นชอบค่ะ ชื่อไบร์ท วชิรวิชญ์ ค่ะ ในนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอเพลงค่ะ มี สาม ดี ที่เป็นรูปต้นไม้แล้วก็โต๊ะค่ะ ค่ะ มาด้านนี้ก็จะเป็น เปิดประวัติของไบร์ท วชิรวิชญ์ค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็น รูปภาพค่ะ เอาไม่เดิน ค่ะ ตรงนี้ก็จะ เป็นคลิปวิดีโอเพลงเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีรูปภาพ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นรูปภาพเหมือนกันค่ะ รูปภาพน่ารักน่ารัก <laughs> ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ